จ้าทุกคนค่ะ แปรงสระผม แปรงนวดผม นวดหนังศีรษะ ทำจากซิลิโคนอย่างดีทุกคนค่ะ ปลายแหลมๆทำสกัดจากปลายข้าวสาลี่ <coughs> เป็นแปรงสระผม แปรงนวดผมที่ตัวแหม่มเองเวลาสระผมแหม่มก็ต้องใช้ตัวนี้ทุกคนค่ะ นี่ เวลาเราจับนี่วิธีจับแบบนี้นะ ทุกคนค่ะ เป็นแปรงนวดผมที่เวลาเราสระผมนี้ช่วยเกาลดการเกาคือฟินมากทุกคนค่ะ เหมือนเราไปสระผมที่ร้านเลยสำหรับใครที่ชอบแบบความรุนแรงนิดนึงชอบเกาแรงๆทุกคนค่ะนี่ แปรงตัวนี้ช่วยได้สำหรับใครที่อยากได้นะทุกคนค่ะนะ เชื่อไหมว่าช่วงนี้1แถม1ทุกคนค่ะ59 บาทสำหรับใครที่อยากได้ นี่หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้ เป็นแปรงสระผมเป็นแปรงนวดผมที่เวลาเราทาบที่หนังศีรษะตอนเราสระผมทุกคนเชื่อไหมว่ามันจะฟินเวอร์ทุกคนจ๋าเราจะรู้สึกดีนวดต้นคอได้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้นะทุกคนค่ะ กดตะกร้าซ้ายมือด่วนๆเลยจ้า